สปอยตอนจบมงกุฏกรรม เรามาร่วมรุ้นกันว่ากรรมของจันนั้นจะจบสิ้นกันอย่างไร หมวยกลายเป็นดาราดาวรุ่ง และก็ได้คบหากับมนตรี จันรู้เข้าตกใจมาก เพราะรู้ว่ามนตรีเป็นลูกของยิ่ง จันรู้เข้าจึงรีบไปบอกความจริง ว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน ทำให้หมวยเสียใจจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคน ขณะเดียวกันนพดล สามีของดวงใจ ก็หลอกใช้ไม้ ให้ไม้ไปล้มมวย แต่ไม้ไม่ยอม ทำให้นพดลเสียพนันจนหมดตัว เขาแค้นใจหนักมาก จึงคิดจะไปฆ่าไม้ แต่หนิงเมื่อเห็นเข้าก็ช่วยไม้ แต่เธอก็ล้มลงจนหัวฟาดพื้นหมดสติไป และต่อไปนพดลก็จะฆ่าจันอีก ไม้ปกป้องแม่ จนทำให้นพดลนั้นเสียชีวิต กล้าซึ่งเป็นตำรวจได้รับคำสั่งให้จับตายไม้ จันขอร้องกล้าว่าอย่าจับน้อง แต่ตำรวจที่มาด้วยกันเล็งปืนยิงไปที่ไม้ทันที จันวิ่งเข้าไปฝังวิถีกระสุนเอาไว้ แต่กล้าผลักจันออกจนโดนกระสุนเสียเอง จนในที่สุดไม้ก็ถูกจับดำเนินคดี เขายอมรับผิดว่าเขาเป็นคนฆ่านพดลเอง ด้านยิ่งในตอนนี้ที่สูญเสียดาวไป ยิ่งได้กลับมาปรับความเข้าใจกับจัน สองคนเข้าใจกันและใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปอย่างมีความสุข รอคอยวันที่ไม้เป็นอิสระ หนิงเมื่อฟื้นจากการเป็นเจ้าหญิงนิทรา จึงให้การทั้งหมด ทำให้ไม้ได้ลดโทษ หลังจากไม้ออกจากคุก เขาก็ตัดสินใจบวชทดแทนบุญคุณให้แม่ กล้าแม้จะรักหนิงเพียงใด แต่ก็ต้องตัดใจ เพราะว่าเป็นลูกของพ่อ และแล้วหนิงก็ได้บอกความจริงกับกล้า ว่าหนิงไม่ใช่เป็นลูกของยิ่ง แต่เป็นลูกของคนอื่น ทำให้กล้านั้นได้กลับมารักกับหนิงจนหมดหัวใจ โดยไม่มีอะไรมากั้น กรรมที่จันต้องเจอได้สิ้นสุดลงแล้ว ชีวิตบั้นปลายต่อจากนี้ คงจะมีแต่ความสุข จบบริบูรณ์ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ